ตอนนี้นะครับ เที่ยงสี่สิบสามนาที เราปั่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โล ตอนนี้เป็นช่วงขึ้นเขานะครับ ขึ้นภูเขาไฟ Etna ข้างหน้านะครับ ภูเขาไฟที่ยังระอุอยู่ ในเกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบห้าจุดเจ็ด ก็ปั่นขึ้นเขานะครับ ยาวๆไปตรงนี้ อีกประมาณ ยี่สิบ โล ขึ้นอย่างเดียวฮะ ยาวเลย นี่ครับภูเขาไฟ